สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามีของเล่นใหม่นะครับนี่คือเจ้ารถไต่ถังบรรลุโลกนะครับนี่เห็นไหมรถไต่รางเอ้ยมหัศจรรย์นี่เห็นไหมเขาเขียนว่ารถไต่รางมหัศจรรย์เรืองแสงได้ในที่มืดนี่นะ แต่วันนี้เรารู้สึกว่าที่ทดลองของเรามันจะไม่มืดนะ มาแกะดูเลยดีกว่าครับซื้อมา120 บาทนะครับนี่ อันนี้เปิดสวิตช์เอาข้างในเลยดีกว่าครับว่ารถเป็นไงนี่ ดูนะครับเพื่อนๆ อย่างเฟี้ยวเลยดูไป โอ้ยดูสิเพื่อนๆเฮ้ย อย่างเฟี้ยวเลยไหนลองเปลี่ยนมาอันนี้บ้างหนึ่งครับ ไป อันนี้ก็ไต่ยากหน่อยนึงนะเพราะว่า ไป อ๋อ โอ้ ยังไงล่ะอย่างเท่เลยอ่ะ เดี๋ยวนี้เราจะเปลี่ยนมิติใหม่ในการเล่นเรามาเป็น อย่างนี้บ้างนะ อย่างนี้บ้าง นี่ไต่ถังอยู่ข้างใน วิ่งรอไปก่อน นี่ดู เพื่อนๆโอ้ ยังไงล่ะ แต่ไต่คนเดียวมันคงจะเบื่อ เอาวัวควายมาวิ่งเป็นเพื่อน โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย